ยามอีหลี ยำลีไม่ยำลีนะ ยามลีบ่แม่นแล้วไอ้
แล้วพูดตัวต้นแบบเนี่ยเราก็ต้องเดินหอนไปหอนมาไหมลูก อยู่นิ่งๆซื่อๆนะเพื่อนเป็นคนห่มให้นะ อ่านี่เห็นไหมเขาก็จัดแล้วก็ให้มันเรียบเสร็จแล้วผ้ารัดอกอยู่ไหนครับผม อ่าผ้ารัดอกก็จะมีหลายแบบนะแบบผืนใหญ่ผืนเล็ก
ใหญ่เลยนะ
เอ่อถ้าผืนใหญ่เขาก็จะทำไง พับครึ่งบอก โอ้นี่ผ้าแบบพิเศษนะยืดแบบซื้อมาร้อยห้าสิบบาทหรือสองร้อยหรือห้าร้อยไม่แน่ใจ
ร้อยหนึ่งครับ
อ่าร้อยหนึ่งนะซื้อตาม งานได้นะหรือตามร้าน โอ้ต้องใช้สองคนเลยทีเดียวละเออ ผ้ามันผืนใหญ่ผ้ามันผืนใหญ่อ่ะหันหน้าไปหาน้องหน่อยทีนี้ อ่าหันหน้าไปหาน้อง
ข้างหลัง
เออผ้าผืนใหญ่แล้วก็แบบนี้
อัดดึงไป ดึงตึง ดึงตึง
ส่วนผู้คนข้างล่างเห็นไหมลูกจับจับชายมันไว้ข้างล่าง
เนี่ยแล้วก็ อ่ารัดรัดเอิร์กเนี่ยขางหนึ่งสั้นขางหนึ่งยาวเด้อ
ขางหนึ่งสันขางหนึ่งเง่าอ่าขางหนึ่งสันขางหนึ่งเง่า
ไม่ยาว ขางขวายาวครับซ้าย
ขางขวาเง่าขางขวาเง่า
ขางซ้ายขางขวาคือกันนะครับ
เอออ่า
เวียดเวียดบึง ดึงดึงไป
แล้วก็ดึงเข้าไปว่าอ๋อให้มันสั้นยาวไม่เท่ากัน
ยับ
ข้างขวาให้ยาวกว่า
ดึงข้างขวาไปข้างซ้ายสองข้าง
เออข้างล่างต้องกดไว้ด้วยนะข้างล่างต้องกดไว้
เออประมาณนี้
โอเคประมาณนี้นะลูก
อ่าแล้วก็เอา
ใครไม่เห็นต้องชะเง้อชะแงะดู
อันเนี้ยแล้วก็เอาข้าง ข้างขวาทับข้างซ้ายแล้วก็ขึ้น
อ่าหัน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 อีกแบบหันไปพูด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  หันไปให้น้องเบิ้ง
ข้างขวาทับข้างซ้ายแล้วก็ขึ้น
ข้างขวาทับข้างซ้ายมัดให้แน่นๆ
แล้วเอา
ไอ้เขาจะบัง
อ่าเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวจะหลุดอ่า
แล้วเอาข้างซ้ายอ่ะ สอนลงไปข้างล่าง
ข้างซ้ายซ่อนไปข้างล่าง
เอาข้าง เอาข้างขวานี่ขึ้นแล้วก็
อ่าไอ้ที่สั้นอยู่มันก็ต้องอยู่ข้าง
เอา
เราให้ใส่เสื้อ
ไม่ต้องอันนั้นนะ ก็ยัดลงไป
ยัดในปก มันใหญ่ครับ
มันใหญ่มันใหญ่
แล้วก็จัดรัดเยอะครับ
อ่าจัดดันขึ้น
แล้วก็ถามว่าจะว่าแหน่นบ่
ถามว่าแนนบอ
แหน่นเนี่ย ท่านว่าแหน่นแล้วก็ ซ้ำนี่แหละครับ
คะแนนแล้วกระซ้ำนี่มันจะ
แท็กซี่
มีผู้ ทำบรรยากาศให้เกิดขึ้น
แล้วก็ เอาผ้ารัดเอิกนี่ มัดแล้วแล้วแล้วมัน อ่าอยู่กลางนะครับ
เออ
แล้วก็เอาเข้า
พับเข้าลูกพับเข้า พับให้มันเล็กกว่าเดิมนะ
เนี่ย
อ่าพับให้อยู่ตรงกลาง
มึงไม่มี
แล้วก็
ตายเลย
ยัด
มันก็อายก็เต่าเรียวเอง
พับเข้ากลางแล้วก็ดูว่าความใหญ่ของผ้า
ย่างกับ
แล้วก็เนี่ยเนี่ยพับเครื่องกลางแล้วก็เอาแบบนี้
เขาย่างสวนมา
เออนี่เห็นไหม
แล้วก็ยัดเลย
แล้วก็ยัดเข้าไปเลย
เออ
มานี่เนาะ
หาตู้เย็นดิ
นี่ผ้าเนี่ยจัดมันเป็นแบบนี้ มันเลือกเอาหน่อยกันนี่ นี่แล้วก็ดึงกลางมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ทาไปเลย มันจะได้แบบนี้ แล้วมันขึ้นยาวเลยล่ะ
อืม ภาพมันใหญ่ภาพมันใหญ่
อุ้ย ดึงกันเถอะ
เดงเกตื่นแน่นอน
ลืมบอกด้วยครับ ตอนเอา ท่านสีรัดท่านสีเอาผารัดเอิกนี่มารัด วัดวัดเอิกน้ำ บ่ได้พัดวัดแอวเลย
มึงดูเบอร์ เขา ชี้ดูทางมาเล่นฮะ
อ่ายืนตรงกลางยืนตรงกลาง ยืนโชว์ยืนโชว์
มันจะบอกอีหลอกอีหลอก อีหน่อยก็โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวยามหาเดี๋ยวขวางฟัง
อ่ายืนโชว์เอามือมือประสานกันไว้หน่อยอ่า นี่เห็นไหม เป็นไงเป็นไง
โอ้ยเขาหนักจ้า
เดินโชว์